สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Identity V กับการที่ไม่ได้เล่นนานมาก ปกติก็เล่นอยู่แหละ แต่แค่ไม่ได้อัดคลิปเท่านั้นเอง เล่นเกมไอเดนเป็นนะ ถึงแม้ว่าเราจะเล่นปกติไม่ลงแรงเท่านั้นนะ การตรวจสอบไฟล์ก็นานหน่อย นานหน่อย เราก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษกันเลย ยังวัดไม่ได้ ว้าว เราได้ hunter ใหม่ด้วยแหละ เสร็จแล้วเราไปทอยลูกเต๋ากันต่อ สี่ครั้ง เสร็จแล้วก็มาเข้าสู่การเล่นเกม กิกิลิ เรากำลังหา ชื่อลูกตัวกัน สรุปคือก็เป็นน้องคนสวนค่ะ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง แบบนี้ ป๊าป๊า ป๊าป๊าป้องกัน แบบนี้ก็เสี่ยงเลยสิครับ ไม่อยู่แล้วเว้ย โคตรเสี่ยงเลย อื้อหือ โดนแน่ แล้วแม่งอยู่ด้านหน้ากูด้วย มึงอย่ามาตามกู ฮันเตอร์ ไอ้ฮันเตอร์ แบบนี้ก็สวยของมันดิ อุ๊ เอ็ง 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 ปล่อยกูไปเดี๋ยวนี้ เพื่อนแม่งมาช่วยเลยดิ โห มึงไม่ต้องเฝ้ากูค่ะ ขนาดนั้นก็ไม่ต้องเฝ้าก็ได้มั้ง แล้วดูอุปกรณ์สิคะ ดูมันสิคะ เฝ้าเลย เฝ้านั่นแหละ ดูสิคะ อีเหี้ย เหี้ยจังวะ มึงก็มาช่วยกูก็ได้ระหว่างที่เพื่อนถ่วงเวลาไว้ ทำไมยูคนนั้นถึงเป็นแบบเพื่อนสอง อ๋อ โอ๊ย ช่างมันเถอะ นายอย่าทำอะไรเพื่อนฉัน คือ ใครก็ได้มาช่วยเขาหน่อย อุ๊ย ชุดหล่อแบบหล่ออะ แล้วมีใครมาช่วยเปล่าวะ เออ ไอ้ตัวเนี้ย คนเนี้ย เพื่อนมันถ่วงเวลาไว้หรือเปล่า แล้วทำไมมึงไม่ช่วยกู มึงห้ามทำอะไร มึงไม่ต้องยืนเฝ้าค่ะ มึง อีฮันเตอร์ มึงเห็นใช่ปะ เพื่อนเราน่าจะไม่รอด ไม่น่ารอด ไม่รอด ไม่รอด สวัสดี แล้วก็มาเดินทัวร์แมป เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เสียงไหมเนี่ย ฉันได้ยินเสียงในเกม ว้าว มันเก๋ๆมาก Left to lobby กันค่ะ สิ่งที่เราเล่น นี่เอง โอเคค่ะ สุ่มกันค่ะ มีสุ่ม อุ้ย เชโร่ นี่ค่ะ เฮ้ย เราสุ่มให้หมดเลยดีป่ะ เคส ช่วยด้วยเพื่อน ยกสูงได้ โอเค เสร็จแล้วก็มาแบบ Confirm อ่ะวิสิ เยี่ยมซะงั้น ว้าวกัสปู อุ้ยสวยอ่ะ ตัวละครเยอะนะเนี่ย สวย <coughs> สุ่มให้หมดหมดไปเลย อุ๊ย ได้ตัวละคร อุ๊ยได้เพชรด้วย ว้าว แบบนี้ก็สวยผมสิ ได้หน้าปกนะ อุ๊ย ว้าว สวยอ่ะ นี่แล้วก็ อุ๊ย เปิดอันนี้ได้รอบหนึ่ง ไล่เปิดกาชาให้หมดเลย วันนี้ผมจะไล่เปิดกาชาให้หมด น้องเพนกวิน เปิด ได้หน้าปกเพียบเลย จะไปสำรวจอีกตรงนี้ ก็ไม่มีแล้วนะ ก็กดออกเลย และเราก็ มา เล่นกันต่ออีก หนึ่งตา ในคลิปนี้เราจะเล่นอยู่ทั้งหมด2ตานะคะ คลิปนี้อาจมีคำหยาบเล็กน้อย อย่าบอกนะว่าชุดมา ก็เราอยู่ไม่ใช่เหรอ เชื่อกูไม่อยากได้ตัวนี้ คราวนี้ก็เป็นน้องสาวที่สวยน่ารัก ที่แจ่มใส โอ้โห ใกล้ชิดมากแม่ ไม่ต้องใกล้ชิดค่ะไม่ต้องรักหนูก็ได้ค่ะ หนูไม่รักคุณหรอกนะคะ เรียบร้อย กีดขวางเยอะมากเลย แม่งไล่ ทำพังแม่งให้หมดเนี่ยแหละ ไม่มีทางให้เข้าดีๆผมไม่เข้าอ่ะ ไล่พังเลย อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยว่ะ เราจะยัง ใช่แหละใช่ แต่เราจะไป สมบูรณ์แบบ ทำ quest ไปด้วยระวังไปด้วย แต่เราก็ต้องมีแบบสมาธิในการทำ quest มาก นี่เราเจอฝาแฝดแล้วนะ ไปกูไม่อยู่เร็ว ฝาแฝดช่วยกันพังเร็ว กูทำอะไรไปเดี๋ยวฉันทำ โอ้ ไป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  ใกล้แบบใกล้มาก ใกล้มาก โอ้โห ไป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  ตามกู ก็บอกให้เพื่อนช่วยเลย Help me. โอ้ มันก็แบบ เพื่อนมา มาเยอะเลยเพื่อนอะ หนีไม่ช่วยหรอก โอ้ เพื่อนมาหนีรอดนะ ขอบคุณมากเพื่อน เจดี ไม่เจดี ตามกันอีกได้ไหม ตาม เดี๋ยวกูรอให้ดู ไม่สนใจกับกู โอ้โน ทำไมเราตุยทั้งสองตา ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปหน้าสัญญาว่าจะชนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันด้วยนะคะ มาดูตอนช่วงท้ายคลิปกันก่อน มาดูกันว่ามีอะไร ภารกิจพวกนี้ แล้วเราก็จะมาทำในพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย